สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ กลายเป็นนักเตะเนื้อหอมไปแล้วสำหรับอารอนแรมซี่กองกลางเชิงสูงของยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอา หลังจากที่มีข่าวว่าเตรียมถูกโละออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ แรมซี่เคยค้าแข้งอยู่กับอาร์เซนอลเป็นเวลายาวนานถึง 11 ปี นับตั้งแต่อายุ 17 จนกระทั่งหลังจบฤดูกาล 2018-2019 เจ้าตัวก็ไม่ต่อสัญญาและขอมุ่งหน้าหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงขวบวัยอายุ 28 ปีกับทีมเบียงโคเนรี่แบบไม่มีค่าตัว ซึ่งตอนนั้นทำเอาแฟนบอลไอ้ปืนใหญ่ต่างครวญครางด้วยความเสียดาย แถมกลด่าฝ่ายบริหารที่ไม่รู้จักยับยั้งนักเตะลูกหม้อรายนี้เอาไว้ การย้ายไปของแรมซี่คล้ายกับเป็นจุดสิ้นสุดยุครุ่งเรืองของอาร์เซน เวนเกอร์โดยสมบูรณ์ แม้จะมีสตาร์บางคนที่หลงเหลือมาจากยุคของนายใหญ่ชาวฝรั่งเศสในทีมชุดปัจจุบันอยู่บ้าง แต่ดาวเตะมังกรแดงถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเขาเลยก็ว่าได้ แต่การจากไปเหยียบดินแดนมักกะโรนีของซูเปอร์สตาร์อาร์เซนอลก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดเอาไว้ ที่นั่นเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนกลางที่อัดแน่นด้วยแข้งคุณภาพ การจะแทรกตัวเข้าไปเป็นหนึ่งใน 11 ตัวจริงจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบากพอสมควร ประกอบกับเรื่องอาการบาดเจ็บที่เป็นปัญหาเรื้อรังมาตั้งแต่ตอนอยู่กับอาร์เซนอล ทำให้เขาไม่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ ผลคือ 18 เดือนนับตั้งแต่ย้ายมายังตูริน แรมซี่ได้รับบาดเจ็บมากถึง 13 ครั้ง ทำไปเพียง 6 ประตู และได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในฤดูกาลนี้เพียง 12 นัดเท่านั้น ในขณะที่ยังคงได้รับค่าเหนื่อยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ พร้อมกับสัญญาที่เหลืออีก 2 ปี การที่เขาไม่ได้ลงเล่นอย่างเต็มที่ แถมยังทำให้สโมสรต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งในเรื่องการเงินเช่นนี้ จึงไม่น่าแปลกที่สตาร์วัย 30 จะตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมนับตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมา นอกจากเหตุผลเรื่องฟอร์มการเล่นแล้ว ยูเวนตุสยังมีปัญหาเรื่องการเงินของสโมสรหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพราะพวกเขามีนักเตะที่มีค่าเหนื่อยระดับแสนปอนด์ต่อสัปดาห์อยู่ในทีมหลายคน แถมฟุตบอลยังต้องเตะแบบไร้คนดูมาจนเกือบจะ1 ปี รายได้ที่ควรจะเข้าสโมสรก็หายไป สุดท้ายก็ต้องเข้าสู่ภาวะขาดทุนอย่างรุนแรง แม้จะเพิ่งมีประกาศออกมาว่าแค่ครึ่งฤดูกาลแรกพวกเขาก็ขาดทุนไปแล้ว 99.07 ล้านปอนด์หรือเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 เท่าตัวจากซีซั่นก่อน จึงเป็นที่มาให้ทีมไอ้ม้าลายพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอที่จะช่วยเอาแรมซี่ไปให้พ้นๆสโมสร จากนั้นสื่ออย่างเกาโชแมกาโต้ก็ตีข่าวว่าทั้งลิเวอร์พูล เอเวอร์ตัน และอาร์เซนอล สโมสรเดิมพร้อมจะรับกลับไปใช้งานหลังจบซีซั่นนี้ รวมทั้งข่าวล่ามาแรงจากตุ๊ตโตสปอร์ตที่ระบุว่าทอตแนมฮอสเปอร์คู่อริกับเดอะกันเนอร์ก็พร้อมจะเซ้งกองกลางรายนี้ไปในช่วงซัมเมอร์เช่นกัน มีการคาดการเอาไว้ว่าค่าตัวของอารอนแรมซี่จะอยู่ที่ประมาณ 20-30 ล้านปอนด์ ซึ่งก็จะว่าไปถ้าเอาเฉพาะเรื่องฝีเท้าก็ถือว่าน่าลองน่าลุ้น แต่หากนับรวมปัจจัยอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฟิตและเรื่องสำคัญที่สุดคือค่าเหนื่อย ทีมที่ให้ความสนใจคงต้องคิดกันหลายตลบ เว็บไซต์ฟุตบอลลอนดอนวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจว่าหากอารอนแรมซี่ต้องการย้ายกลับมาพรีเมียร์ลีกเจ้าตัวจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงอาจไม่ใช่ 50% แต่ต้องเป็นระดับ 60-70% เพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่เพราะโรคระบาดในตอนนี้ แต่เมื่อคิดดูแล้วลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลคงไม่ใช่ทีมที่ยอมจ่ายค่าเหนื่อยในวัย 30 เป็นแน่แท้ หงส์แดงเองก็กำลังจะปล่อยจีจี้ไวนันดุมกองกลางวัย 30 ปีซึ่งรับค่าเหนื่อยแค่ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ออกจากทีม การจะไปดึงเอาแรมซี่ที่อายุเท่ากันแถมค่าเหนื่อยยังแพงกว่า 2-3 เท่ามันก็คงไม่ใช่วิสัยของเจอร์เก้นคล็อปและไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอย่างแน่นอน ส่วนไอ้ปืนใหญ่พวกเขาไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาหลายปีแล้ว ทำให้สถานภาพทางการเงินไม่ได้แกร่งเหมือนเดิม